สวัสดีครับผมช่างปรีชานะครับช่างปรีชาปาเก้นะครับ วันนี้มาดูงานขัดพื้นนะครับเป็นพื้นปาเก้ไม้เก่านะครับที่ผ่านการใช้งานมานานนะครับ เราก็มาขัดเปิดหน้าไม้ใหม่นะครับ ขัดเปิดหน้าไม้ใหม่ด้วยกระดาษทรายเบอร์สี่สิบนะครับด้วยเครื่อง เอฟ จี Tornado นะครับของประเทศเยอรมันนะครับ นะครับถ้าติดต่อช่างปรีชาก็โทรติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับช่างปรีชาปาเก้นะครับรับขัดพื้นปูพื้นซ่อมพื้นนะครับ แล้วก็เคลือบสีสูตรน้ำสูตรน้ำมันนะครับทุกชนิดทุกยี่ห้อนะครับที่เป็นโพลียูรีเทนนะครับ หรือเป็นสีย้อมไม้ชนิดต่างๆนะครับเราก็ทำได้นะครับ นะครับงานขัดวันนี้ก็พื้นที่ประมาณหกสิบตารางเมตรนะครับเป็นห้องคอนโดนะครับห้องเดียวนะครับ นะครับสามห้องนอนนะครับแล้วก็มีห้องรับแขกนะครับ นะครับช่างก็ขัดไป เรื่อยๆนะครับตามขั้นตอนนะครับ จะสังเกตดูว่าพื้นปาเก้ที่ผ่านการใช้งานมานานมากนะฮะ นะครับเจ้าของห้องก็เลยให้ขัดลอกหน้าพื้นออกนะครับ แล้วก็เคลือบเคลือบสีสูตรน้ำนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเก็บริมนะครับเครื่องหัวขัด เอฟ จี นะครับ เก็บริมกำแพงเก็บมุมแคบๆนะครับที่ว่าเครื่องใหญ่มันเข้าไม่ถึงนะครับ นะครับก็ขัด โดยช่างมืออาชีพนะครับ ช่างขัดช่างทำสีของช่างปรีชาคือฝีมือฉกาจฉกรรจ์ทุกคนนะครับ ก็ติดต่อเรียกหาไปใช้กันได้นะครับก็โทรได้ที่ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด แปดนะครับเป็นเบอร์โทรและเป็น ไอ ดี ไลน์ด้วยนะครับ นะครับแล้วก็โทรศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สองนะครับก็ติดต่อกันไปได้นะครับไม่ว่างานเล็กงานใหญ่นะครับเราก็รับหมด นะครับช่างปรีชาปาเก้นะครับสำนักงานตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เก้าทับสามแปดแปดนะครับ นะครับหมู่บ้านธัญพฤกษ์คลองเจ็ดนะครับถนนรังสิตนครนายกนะครับก็มาติดต่อกันได้นะครับ นะครับเราก็ยินดีรับใช้ทุกๆท่านด้วยผลงานคุณภาพนะครับ นะครับไม่ว่างานใกล้งานไกลเราก็ไปหมดนะครับรับงานทั่วประเทศไทยนะฮะ นะครับก็งานขัดก็ไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็เดินเบอร์ละเอียดนะครับเดินเบอร์ร้อยนะครับ นะครับเป็น ขัดเบอร์ร้อยนะครับเสร็จแล้วก็จะปั่นสไลด์นะครับ เอฟ จี หัวโตนะครับเพื่อความเรียบเนียน นะครับของพื้นนะครับ ดูว่าถ้าเกิดว่า มีรอยมีอะไรนี่ก็สไลด์เรียบเลยนะฮะเพราะว่าเครื่องมันตะแคงไม่ได้นะครับตัวนี้ นะครับจะใช้ตะแคงซ้ายตะแคงขวาจิกก็ไม่ได้นะครับตัวนี้ ฝาครอบมันบังคับนะครับก็ขัด ไปตามสเต็ปนะครับ เมื่อเสร็จแล้วก็ขัดเสร็จแล้วก็จะเป็นงานทำสีนะครับนะครับ ต่อไปจะงานขัดนะครับ วันนี้เราก็มาโชว์งานขัดกันนะครับ ส่วนงานทำสีเราก็ยังไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ งานทำสีก็ มันต้องถ้าโชว์ก็โทรตามขั้นตอนนะครับ นะครับ ตอนนี้งานขัดเสร็จเรียบร้อยเหลืองานทำสีนะครับ ผมต้องขอหยุดแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ